คุณผู้ชมครับ ใครเคยเป็นเหมือนผมไหมฮะ ไม่มีเวลารีดผ้า ไม่ชอบรีดผ้า แต่จะใส่ยับยับแบบนี้ออกไปข้างนอกคงจะไม่ได้นะฮะ วันนี้นะฮะ คุณจะใส่เสื้อผ้าแบบไม่ต้องรีด แค่สะบัดปั๊บใส่ได้ทันที ไม่ยับแล้วก็ไม่ต้องรีดนะฮะ ใส่แล้วดูสุภาพจะใส่อยู่บ้าน ออกไปนอกบ้านทำงานได้หมด และเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราที่มันร้อนอบอ้าวนะครับผม เพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเขาผลิตมาจากเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ ได้รับสัญลักษณ์ของ Cool Mode ระบายอากาศได้ดี วันนี้นะฮะ เราจัดเซตมาให้กับเสื้อโปโล innoweartion ห้า ตัว ห้า สี นอกเหนือจากสีเลือดหมูที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ ยังมีสีดำ สีขาว สีรอยัลบลูและสีเทาครับ ยังมีให้เลือกไซส์ตั้งแต่ M L เอ็กซ์ แอล และก็ สอง เอ็กซ์ แอล ปกติ ห้า ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาท แต่วันนี้จัดแบบพิเศษไปเลยครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉลี่ยแล้วตกตัวละ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท
รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า
ที่นี่ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งเท่านั้น